ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนกับเกมฟีฟ่าออนไลน์สาม Special Episode ในตอนนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะเราจะมาเปิดไอเทมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะฮะเป็นนี่เลยครับคริสต์มาสกุญแจเสี่ยงดวงนะฮะในหนึ่งแพ็คก็มีพวกกุญแจนู่นกุญแจนี่สีม่วงสีทองบ้าบอคอแตกนะฮะแต่ที่เด็ดสุดก็คือสีทอง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะฮะอันนี้คือกูคงไม่ได้หรอกนะฮะแต่ว่าอ่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องสุ่มกุญแจของเรานะเรามาเปิดนี่ก่อนนี่นะครับสุ่มนักเตะเบสสามสิบคละปีหรือ เอ็กซ์ ไอ ก็คืออันนี้เป็นของฟรีนะครับช่วงนี้ใครเติมเงินนะฮะเท่าไหร่ก็ได้นะเท่าไหร่ก็ได้ห้าสิบบาทก็ได้นะฮะได้นี่เลยฟรีสองใบวันนี้เรามาลุ้นของฟรีก่อนเบสสามสิบนะเว้ยโอเคนะลุยเลยใบแรกแฟรงค์แลมพาร์ดสองแสนไม่เบสสามสิบเหรอวะโอเคป่ะวะไม่เอาของฟรีเยอะช่างแม่งนะใบที่สองอิเนียสตาเจ็ดสิบแปดทั้งคู่เอาของฟรีนะครับสองตัวห้าแสนกูก็เอานะฮะคริสต์มาสกุญแจเสี่ยงดวงห้าสิบห้าสิบชิ้นโอ้โหมาก็กุญแจสีม่วงหนึ่งชิ้นก่อนเลยจะเลยแล้วพวกคุณโอ้โหยังไม่ได้นั่นเลยตัวเด็ดสุดของเรานะตั้งห้าสิบตั้งห้าสิบถุงไอ้ตั้งห้าสิบใบนะฮะไม่ยังไม่ได้นั่นเลยนะต้องดูก่อนว่าได้ป่ะห้าสิบชิ้นถือว่าเยอะเหมือนกันนะจะไม่ให้จะไม่ให้คุณเลยเหรอต้องดวงจริงๆอะถึงจะได้อะซึ่งก็ดวงผมก็รู้ๆกันอยู่นะเป็นไงศูนย์หกหนึ่งชิ้นโคตรเกลียดเลยหมดแล้วคุยมากอ๋อได้กี่ได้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 เท่าไหร่วะเนี่ยได้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยเปิดมาทั้งหมดได้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะกุญแจสีม่วงยี่สิบเอ็ดอันนะฮะศูนย์เก้าสีม่วงยี่สิบแปดศูนย์ทองสีทองสองพันหก หกชิ้นเองสีม่วงเฮ้ยสีทอง World Cup ยี่สิบแปดชิ้นสีทองสองพันเจ็ดสิบหกชิ้นถือว่าโอเคเหมือนกันนะทำไมเล่นไปเอาละครับเรามาเริ่มจากนี่ก่อนเลยนะฮะกุญแจสีม่วงยี่สิบเอ็ดชิ้นลุยกันเลยโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งลุยกับ match reward สามหมื่นการ์ดสุ่มอะไรอย่างงี้กูวะใช่ไหมมันได้การ์ดยากนะหมดแล้วนะฮะยี่สิบเอ็ดชิ้นได้การ์ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบได้การ์ดหกใบนะฮะยี่สิบเอ็ดชิ้นกุญแจสีม่วงได้การ์ดหกใบต่อไปนะฮะเป็นกุญแจสีม่วงศูนย์เจ็ด ยี่สิบห้าดอกจัดไปหนูเออกุญแจสีม่วงศูนย์เจ็ดยังน่าลุ้นกว่าโอ้หกหมื่นพอนะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหกี่ใบนี่ไม่ได้การ์ดเลยอ่ะเก้าใบแล้วเนี่ย โอ้โหมึงจะเหนียวไปไหนนะมึงจะเหนียวไปไหน มึงจะเหนียวการ์ดไปไหน จะห่วงไปไหนโอ้โห หมดแล้วนะฮะยี่สิบห้าชิ้นได้การ์ดมาทั้งหมดสามใบเอง โคตรจังไรเลยอ่ะไอ้กุญแจสีม่วงศูนย์เจ็ดอ่ะโอ้ยต่อไปนะฮะกล่องเสียงโชคสีม่วงศูนย์เก้านะฮะยี่สิบแปดชิ้นลุยกันเลย ผมว่ามันก็คงไม่ต่างกับศูนย์เจ็ดจากเมื่อกี้หรอกนะฮะ เนี่ยได้แต่แบบเนี้ยไอ้สังคโลกเลยหนึ่งแสน อันนี้สุดท้ายแล้วบอกว่ายี่สิบแปดอันว่าจำไม่ได้นะ จำลองลีกนะฮะหมดยี่สิบแปดอันจริงด้วยได้การ์ดมาหนึ่ง สอง สามใบสามใบนะครับในการ์ดมาสามใบเองควยมากเลยยี่สิบกว่าอันไปโอ้โหกระจุ๋มจิ๋มเหลือเกินกล่องสีกล่องเสียงโชคสีทอง สองพันหกร้อย นะฮะหกชิ้นแค่นั้น จุ๋มจิ๋มเหลือเกิน สองแสนห้าหมื่น ห้าสิบชื่อครับผมได้ห้าสิบชื่อศูนย์หกมาจากกุญแจสีทอง ห้าสิบชื่อสองใบ สุดยอด ไม่เอาดักควายนะแบบว่าโอเคครับผมได้มาหกได้มาสองใบนะจากหกต่อไป สุดท้ายแล้ว สีทอง World Cup ยี่สิบแปดชิ้นอันนี้เราหวังได้มาก หวังได้ค่อนข้างมาก โอ้โห สองแสนห้าหมื่น อันห่วยสุด โอ้แต่จำลองดียี่สิบอันไม่อยากได้มึงใส่ทำไมจะยี่สิบชิ้นแล้วทั้งหมดมีเท่าไหร่วะจำไม่ได้ยี่สิบแปด โอ้ยมาแต่ตังไม่เอาไม่มัน มาแต่ตังว่ะ สามสิบชื่อเออมาแบบนี้สิวะ ต้องแบบนี้สิวะไม่ไม่ไม่โอ้จำลองหลีอะ หมดแล้ว โอ้โหยี่สิบแปดชิ้นครับ ได้แต่ตังไอ้เหี้ยได้การ์ดมาสามใบเองยังดีนะมี top สามสิบแซมเข้ามาความหวังอยู่ที่มึงเลยเนี่ย มาเอาละครับตอนนี้เรามาดูตังกันก่อนอันนี้ผมคิดมาแล้วนะทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้ไม่รวมการ์ดสุ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใบนะผมได้ทั้งหมดสิบล้านสองแสนหกหมื่นนะฮะก็ถือว่าโอเคนะได้มาประมาณสิบล้านแล้วนะฮะไปดูการนักเตะกันดีกว่าว่าได้กี่ใบนะฮะโอ้โหเยอะเฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอ้มันไม่เยอะมันเยอะชนิดครับมันเยอะชนิดแต่อย่างละใบสองใบได้การ์ดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใบนะฮะได้การ์ดมายี่สิบสองใบแต่มันเยอะชนิดไหวที่ละ top สามร้อย สองร้อยเป็นหลักนะฮะก็ดูแล้วไม่ไม่พ้นครับ ไม่น่าพ้นเรามาลุยกันก่อนเลยจากมากไปหาน้อย เริ่มด้วย top สามร้อย ศูนย์เจ็ดก่อนหนึ่งใบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดเลย โอ้โหดานิเอลเอเกอร์ สองหมื่นห้าพัน ครับผมผ่านต่อกันด้วย top สามร้อย สองพันสิบ สี่ใบลุยกันเลย
First blood.
โอ้โห อันซาอัสไซดี้ไม่ใช่นี่หว่านี่มันอันซาวดี้ไม่รู้จักช่างแม่ง
Double kill.
ดีเอโก้สี่หมื่นเจ้า
Triple kill.
มูนตาลี่ไม่มีตัวล้านเลยครับ เจ๊งครับ ชิบหายแล้วกูหกต่อไป top สามร้อย สองพันสิบสาม มาหน่อยหลักล้าน อิสโก ลาดาเมลฟาลเกาสามแสนก็ถือว่า มันเจ๊งได้กว่านี้นะแต่นี้ถือว่าโอเคนะสำหรับ top สามร้อยของต่อไปเข้าสู่ top สองร้อยนะฮะ top สองร้อยศูนย์หกเด็ดสุดก็ต๊อตติไอโย มา ลาฟาเอลมาเกสนะฮะตัวละห้าแสนโอ้ยเอ้ยต่อไปเอาละครับ top สองร้อยศูนย์เก้า สามใบนะฮะเด็ดที่สุดตอเลสทีเดียวสามใบเลยดีกว่าไม่กดแล้วทีละใบมา ดูเทมบาบา เอลิกอบิดา โยฮันกูกูฟโอ้ย ต่อไป top สองร้อย World Cup ครับ เด็ดสุดโรนัลโด ป็อกบ้า เมสซี่ มุลเลอร์นะฮะ มา ไมเคิลคาลิก เคสเกะฮอนดาโอ้ย เผลอแป๊บเดียวนะเผลอแป๊บเดียวห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบเผลอแป๊บเดียวเหลือเก้าใบแล้วนะฮะ มาดู top สองร้อยศูนย์เจ็ดกันก่อน ยังไม่ได้ตัวหลักล้านเลยนะฮะอยากได้ตัวหลักล้านบ้างอะ มา เซโรแบโตโหตัวสองหมื่นเฮีย top ร้อยศูนย์หกสองใบมา โอ้โหริคาโดคาวาโย โอ้โหโรบินโยจะโดนลบชิบหาย แย่ว่ะแย่ว่ะ เหลือหนึ่งสามสี่ห้าหกเหลือหกใบแล้วครับ เหลือหกใบแล้วครับ เหลือหกใบแล้วครับ top ร้อยศูนย์เก้าต้องมาแล้วมาเถอะเหลือหกใบแล้ว จอห์นเทอร์รี่สี่แสน ไม่ได้หลักล้านเลยอ่ะยังไม่ได้หลักล้านเลยนะฮะยังไม่ได้หลักล้านเลย ยังไม่ได้หลักล้านเลย top ร้อยศูนย์เจ็ด กูยังไม่ได้หลักล้านเลยขอกูเหอะ ซาบี้ขอบคุณมาก โรบินโยโดนลบอีกแล้วมาหาพ่อมึงเหรอสองใบเนี่ย เฮียเอาแล้วครับเหลือด้วยกันแค่สามใบแล้ว final three final three top ห้าสิบศูนย์หกสองใบแล้วก็ top สามสิบ World Cup ก่อนหน้านี้ไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่มีโชคไม่มี ก่อนหน้านี้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เปิดมาทั้งหมด เยี่ยมากทุกคน ทุกทุกคนเลย ตอนนี้แหละ ต้องมีตัวดีๆมามั่งแล้วล่ะคริสต์มาสเห็นไหมเห็นหมวกไหมมา ลูก้าโทนี่ ไม่เอาตอตติมา คาซิยาสโอ้โหอะไรวะ คุยจริงๆ เหลือใบเดียวแล้วครับใบเดียวแล้ว top สามสิบ World Cup เหลือใบเดียวแล้ว เหลือใบเดียวแล้ว มาเถอะ มา โรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดสิบหกล้านโอ้โห มาใบเดียวใบสุดท้าย สุดยอด โอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาเลย โอ้โหตกใจ ไม่คิดว่าจะมานะฮะ โอ้โหมาใบเดียวนี่ทุกอย่าง เคลียร์หมด ทุกอย่างเคลียร์หมดนะฮะมาใบเดียวคริสเตียโนโรนัลโด สิบหกล้านเอาละครับเรามาดูนักเตะของเราในวันนี้ที่เราได้มาเด็ดสุดโรนัลโดนอกนั้นเหี้ยหมดเลยทุกตัวเอาเป็นว่าสิบหกล้านบวกกับไอ้พวกนี้ก็ประมาณ กูให้เต็มที่ล้านห้าประมาณ สองสาม ล้านนะฮะรวมกันทั้งหมดเป็นสิบแปดล้านบวกเงินอีกสิบล้านเป็นยี่สิบแปดล้านก็ถือว่าไม่เจ๊งนะไม่เจ๊งได้มายี่สิบกว่าล้านนะฮะ กับแพ็คกุญแจคริสต์มาสนะฮะผ่านนะฮะผ่านตรงโรนัลโดของเราเนี่ยแหละเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้ายเกรียน Special ในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่ Facebook ฟีฟ่าท้ายเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ แพงจุงเบย ของขวัญ วันคริสต์มาส